ทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าเน้นไปที่แข้งนะครับแข้งกับเข่า ดูนะครับจังหวะคีบ แล้วอัดกันครับ มีศอกนะครับ หักศอกสั้นถีบยอดอกครับ ดีเซลน้อย ก็ถือว่ามาแรงมาก นี่แหละครับ เตะทัดดอกไม้ครับ
เกียรติวันนี้เป็นไงบ้างน้อง มันดูอืดๆอ่ะ
อะไรครับ
ทำไมวันนี้ดูอืดๆไป มันเกิดอะไรขึ้นวันนี้
น้ำหนักมันไม่นี่ครับ
ทำน้ำหนักเยอะเหรอหรือยังไง
ไม่ครับ น้ำหนักไป ชกมันนี่ครับใหญ่ครับน้ำหนักไปชกมวยสากลมาน้ำหนักน้อย
อ๋อก็คือวันเนี้ย แรงปะทะสู้เขาไม่ได้
ครับเขาใหญ่
ขวางก็ไม่อยู่จะจับก็ไม่ได้ ใช่ไหม แล้วเจ็บขาด้วยป่ะ
เจ็บอยู่ครับ
เจ็บยกไหน มงคลชัยเจ็บขานะครับ เจ็บตั้งแต่ยกไหนเกียรติ
สองสาม
ยกสองเลยอ่ะบอกอะไรแฟนๆหน่อยวันนี้เราพลาดไป
ขอบคุณแฟนมวยครับที่ช่วยเชียร์ครับ วันนี้ผมทำที่แล้วครับ
ครับอาจจะเป็นเวทใหญ่ไปหน่อยเนาะ ครับ เอาละครับอยู่กับผู้ชนะครับดีเซลน้อยสอดำเนินแล้วก็พี่เอ็กซ์ครับ เป็นไงบ้างดีเซลน้อยวันนี้ ต้อนขาดเลย
ก็ ซ้อมมาดีครับผม
ร่างกายดีมากนะครับถือว่าวันนี้เราก็ล้างแค้นได้
คิดว่าต้องรัดกุมครับเพราะว่าสูสีเดียวแพ้อีกครับ
เฮ้ยวันนี้เนี่ยพี่ดูว่าจังหวะจับในเราดูดีขึ้น
ครับก็ ทวนในอย่างเดียวแล้วไฟนี้ครับ
เพราะไฟที่แล้วเนี่ยเราอาจจะเสียเปรียบในเขาหน่อย
เขาขวาง
ใช่ไหม
แต่ว่าขวางไรแขนสู้พี่เขาไม่ได้ครับไฟนั้น
แล้ววันนี้ก็เลยไปแก้มา
ปั๊มเยอะๆเลย
ครับผมมาถามพี่เอ็กซ์หน่อย
ครับผม
พอใจมากน้อยขนาดไหนพี่เอ็กซ์วันนี้
พอใจผลงานมากครับวันนี้
วันนี้ถือว่าเราชนะขาดเลย
ใช่ครับ
นะครับวางเป้าหมายเด็กคนนี้ไงบ้างครับพี่เอ็กซ์
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับแล้วแต่ป๋าชุนเลยครับ
น้ำหนักอะครับ
น้ำหนักที่เสนอไป126 27ประมาณนี้ ครับ
มีในใจไหมพี่เอ็กซ์อยากจะให้น้องเจอใคร
ไม่ครับก็แล้วแต่โปรโมเตอร์
แล้วแต่ป๋าเลย
ที่สมควรเหมาะสมเห็นสมควรเหมาะสม
ครับผม
ครับผม
ก็สองน้ำหนัก26 27
26 27
28ได้ไหม
ได้
ถามน้ำหนักนี่แหละ
ครับ
นะครับดีเซลน้อย
ครับ
ส่วนตัวเราเนี่ยมีอะไรในใจไหมว่าอยากจะเจอกับใคร
ก็จริงๆแล้วที่แพ้มา3ไฟก็อยากแก้หมดเลยครับแต่ว่าคงไม่ได้แล้ว
เพราะเราชนะมงคลชัยแล้ว
เพราะว่าเพชรเมืองศรีก็ ปล่อยเวทไป130ครับ
เรามีโอกาสปล่อยขึ้นไปไหมถึง130
ไม่ไหวแล้วน้ำหนักไม่ถึง
ไม่เลยครับมัน
พอน้ำหนักเราก็ไม่ขึ้นอยู่แล้ว
เต็ม ครับเต็มแล้วครับน้ำหนักเต็มแล้ว
27 28แนวนี้ มันสุดแล้ว
ครับผม ถ้าเบอร์สุดๆในสายเกตเกตพิกัดแถวประมาณนี้ก็ประมาณพวกฉลาม
ก็ยังรอก่อนครับ
ยังไม่ถึงพี่เขา
ทำฟอร์มไปเรื่อยๆ
ยังไม่ถึงพี่ครับ
ทำฟอร์มไปเรื่อยๆก่อน
นะครับ ถ้ามีโอกาสสักครั้งหนึ่งเอาไหม
ก็เพิ่งชนะเองครับก็แพ้มาเยอะเหมือนกันครับ
แพ้มา3ไฟต์ติดแล้ว
แพ้มา3 ไฟต์ติดแล้ว
แล้วสามไฟติดอ่ะก็เป้าหมายไว้พุ่งชน
ครับ
นะครับอยากจะบอกอะไรแฟนๆบ้างน้อง
ก็ เก็บชัยชนะเป็นของขวัญปีใหม่ให้แล้วนะครับแฟนมวยครับขอโทษที่ทำให้เสียตังค์3ไฟต์ครับวันนี้แจ้งเกิดแล้วครับผม
ครับผมพี่เอ็กซ์บอกอะไรแฟนๆนะที่ติดตามสจเล็กเมืองนนท์ครับ
ครับขอบคุณมากครับ แฟนคลับค่ายสจเล็กเมืองนนท์ ไม่ต้องกลัวผิดหวังครับผมทำมวยมาสู้ทุกตัวครับ
ครับ
ครับผมนะ
แพ้ชนะไม่รู้นะ
แพ้ชนะไม่รู้ครับแต่แข็งแรงทุกตัว
ครับผม
รับประกันครับ
เอาละครับยินดีด้วยครับ
ครับ
ทำได้ดีนะครับดูลูกเตะขวาครับขวายาวขวายาวอัดเข้าไปแล้วก็จับแล้วตีได้ นี่ลูกเด้งตีของมงคลชัยลูกนี้แทงยัดไส้ครับ ตีชายโครงครับตีโต้นะครับ super slow ครับ ขวาของมงคลชัยเดี๋ยวครับ เดี๋ยวนะครับจังหวะตี นี่ครับยัดไส้ของดีเซลน้อย ตั้งศอกแล้วปักเข้าไปไม่โดนครับเลยครับ ทางนั้นนะครับ แต่ว่าเน้นไปที่แข้งนะครับแข้งกับเข่า ดูนะครับจังหวะคีบ แล้วอัดกันครับ มีศอกนะครับ หักศอกสั้นถีบยอดอกครับ ดีเซลน้อย ก็ถือว่ามาแรงมาก นี่แหละครับ เตะทัดดอกไม้